สวัสดีครับ
อ่าวันนี้เป็นยังไงครับเดินแบบ
ครั้งแรกเลยครับ ตื่นเต้นมากๆแบบ ตอนนี้คือหลังเปียกไปหมดแล้ว เพราะว่าแบบไม่เคยแล้วคนเยอะมากครับ แต่ก็พอเดินเสร็จแล้วก็รู้สึกแบบสนุกครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆครับ
อ่าเป็นไงติดใจไหม
ติดใจไหมก็ ผมว่าสนุกนะแบบมันแบบ มันแบบได้เดินแอคแอคอะมันก็แบบ เออ
แล้วก็มีแฟนๆมากรี๊ดด้วยเนาะเราก็เดินแบบอ่านิดนึง
อืมใช่
แล้วก็อ่ะเนี่ยเห็นช่วงนี้แบบว่าเราเนี่ยฟิตหุ่นด้วยนะช่วงนี้
อะไรนะครับ
ช่วงนี้เราฟิตหุ่นค่อนข้างเยอะเลยหรือยังไง
ครับก็ ตอนนี้ก็ จะว่าบึกแล้วนะครับ
อ่า
แต่ว่าชุดนี้มันพางมันอาจจะไม่เห็นชัดอะไรอย่างงี้อืม
แล้วโอกาสหน้าเผื่อถ้ามีงานแฟชั่นแฟชั่นมาอีกเราอาจจะได้
อ่าขอเสื้อกล้ามนะครับเสื้อกล้ามมันรัด
เออเดี๋ยวนึงอ่ะพูดนิดหน่อยจบม หก อย่างเป็นทางการแล้วใช่ไหมตอนนี้
อ่าใช่ครับ สอบ จี อี ดี นะครับ จบมา
อ่าแล้วก็อันนี้คืออ่าเราเป็นที่ท่านหนึ่งแล้วหรือยัง
จี อี ดี ตอนนี้ติดมศวแล้วครับ
อ่า
คณะนวัตกรรมสื่อสารสังคมเอกการสื่อสารเพื่อเศรษฐศาสตร์นะครับ
อ่า
รอเปิดเทอมอยู่ครับ
นี่
อยากรีบไปเรียนแล้ว
นี่เป็นคณะที่เราแบบตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมคะ
ไม่ตอนแรกอ่ะจะเข้าเอกการแสดง แต่แบบพอเข้าเว็บมหาลัยอ่ะแล้วแบบเฮ้ยเอกนี้น่าสนใจ ก็เลยเปลี่ยนมาเอกนี้เลย เพราะว่าชอบเศรษฐศาสตร์
ในค่ายเรามีรุ่นพี่นวัดจำนวนมากด้วยนะ
ใช่แต่ว่าถ้าเอกเนี้ยยังไม่เคยมีเลย เพราะว่ามันเพิ่งเปิดได้สามปีครับ
แล้วคืออันนี้คือเนี่ยพอเราถึงเวลาพอเปิดเทอมเนี่ยอีกนานไหมคะกว่าจะเปิดเทอม
อีกนานไหมกว่าจะเปิดเทอมใช่ไหม
ใช่ อะไรนานแล้ว
เท่าที่ผมผมเดาว่าน่าจะประมาณสิงหานะครับ น่าจะประมาณสิงหา
ก็ช่วงนี้ก็พอดีเลยจะได้มีช่วงที่แบบเราเตรียมถ่ายถ่ายซีรีส์เนาะ
เตรียมถ่ายซีรีส์ครับฝากด้วยนะครับ Summer Night ความลับในคืนฤดูร้อนนะครับ
ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วครับ Summer Night
ใกล้เปิดกล้องแล้วนะครับ
แล้วคือเราได้ไปเวิร์กช็อปหรืออะไรกันหรือยัง
อ่าได้ไปเวิร์กช็อปมาบ้างแล้วครับ ก็ สนุกสนุกแบบทุกคนแบบเฮฮาเคมีทุกคนเข้ากันได้ดีหมด
อืมแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างกับอาคู่หูของเราคุณริวอ่า
พี่ริวใช่ไหม ก็ดีครับก็ดีครับ ผมมีเหมือนแบบมีเทรนเนอร์ส่วนตัว เพราะว่าพี่ริว เห็นอย่างนั้นเขาบึกมากนะแบบ แบบ feel พี่ฟอสอะไรอย่างนี้เลยแบบบึกเลย เออ
อ่าทีนี้ก็คือเราก็ทำแบบอ่าทั้งเรื่องออกกำลังกายด้วยแล้วก็แบบทั้งการแสดงด้วยแล้วแล้วทีเนี้ยเราเอาใหม่ทั้งคู่อย่างเงี้ยเราเป็นยังไงกันบ้างคะแบบได้คุยกันไหมว่าแบบเฮ้ยเราจะวาง
ใช่
character ของเรากันยังไง
เอาจริงๆไม่ได้คุยนะครับ เพราะว่าแบบเรื่อง character ก็ปล่อยเป็นแบบตามธรรมชาติของเราดีกว่าแบบเออถ้าฝืนมันก็จะแบบ ไม่ happy เนาะเวลาทำงานก็ปล่อยเป็นตามธรรมชาติของเราเลยแหละครับ
ก็ถือว่าอ่าเป็น ก็ถือว่าแบบอ่าเป็นแบบผลงานที่แบบเราจะได้ challenge ตัวเองต่อไปเนาะ
ครับ
นะคะโอเคถ้าอ่ะฝากถ้างั้นฝากผลงานของเราเลยก็ได้
ฝากนะครับ ฝาก Summer Night นะครับ ความลับในคืนฤดูร้อนนะครับ ผมก็เล่นคู่กับพี่ริวนะครับ ในเรื่องรับบทเป็นแทนนะครับ
อ่ะ
ฝากด้วยนะครับ อีกไม่น่าจะนานมากนะครับ
แต่ถ้าใครคิดถึงก็กลับไปดูรูปได้
อ่า ถ้าใครคิดถึงก็กลับไปดูชอกเชคู่กันได้ครับ Midnight Museum อี พี สี่ ครับ
นี่
อ่า
ทางไหนคะช่องทางไหนครับ
ทางของสตรีมมิ่งต่างๆนะครับ ของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ครับ
เออ
ฝากติดตาม ไอ จี ด้วยนะครับ J จุด J A V A B H ครับ
ครับ
<laughs> มั้งครับ
โอเคเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้
โอเค เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้
เออโอเคโอเคได้เลยครับผมขอบคุณครับมาเดี๋ยว
ครับขอบคุณครับ
insert หน่อย